สนับสนุนโดย Aorus เอ็ม เอส ไอ Acer และ โดราคู
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา ไอ ที Reborn เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะเมย์ก็มี Gaming Mouse Mat จะมาแนะนำกัน หนึ่ง รุ่นนะคะ ซึ่งตัว Gaming Mouse Mat รุ่นนี้เนี่ยนะ มันมาพร้อมกับไฟ RGB ด้วยนี่คือในตอนนี้นะคะ ถ้าเราจะพูดถึงตัว Gaming Mouse Mat เนี่ยนะคะ ที่มีไฟ RGB เนี่ย มันจะมาเป็นแบบกระดานแข็งๆมาเลยนะ เพื่อที่ว่าจะได้สามารถซ่อนไฟเอาไว้ตามขอบได้นี่แต่ถ้าถามถึง feeling เวลาเราเล่นเกมจริงๆแล้วเนี่ยนะ เราจะชอบแบบว่าความรู้สึกของตัว soft mat มากกว่าเนาะ เวลาที่เรากดลงไป เวลาที่เราสะบัดมืออะไรอย่างเงี้ย touching หรืออะไรต่างๆ มันจะให้ความรู้สึกดีกว่านะคะ ทีนี้บางเจ้านะคะเขาก็อาจจะอ่ะโอเคแหละพยายามที่จะกลบนะข้อด้อยอะไรต่างๆ ตรงนี้เขาก็เลยอาจจะมี surface มาให้เราเลือกอย่างนี้นะ แต่ว่าด้วยความที่เขาก็ไม่ได้อยากจะให้ตัว mouse mat ของเขาเนี่ยมันหนาเกินไปนะคะ อีตัว surface ที่มาแปะลงไปอีกทีนึงอ่ะมันก็เลยอาจจะไม่ได้หนามากนะยังมีความบางๆอยู่ หรือบางเจ้าเนี่ยหนักเลยใช้เป็นพลาสติกแข็งๆนะคะ แปะลงไปบนกระดานแข็งๆอีกทีนึงอีกนี้คือ feeling มันก็จะไม่เหมือนกับ Gaming Mouse Mat ที่เราเคยใช้นะคะ แต่วันนี้ค่ะตัว Gaming Mouse Mat ที่เมย์จะแนะนำกันเนี่ยนะ มันจะมาพร้อมกับ feeling อ่าแบบ soft mat ที่เราชื่นชอบกันเนี่ยแหละ แต่ยังมีความสวยงามด้วยไฟ RGB เพิ่มเติมเข้ามาค่ะ เป็นครั้งแรกของโลกเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะกับรุ่นนี้ Sharkoon หนึ่งสามสามเจ็ด RGB Illuminate Gaming Mouse Mat สำหรับตัวกล่องของ Mouse Mat รุ่นนี้ค่ะ นี่ก็จะมาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัว Mouse Mat เนี่ยอยู่ตรงกลางค่ะ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องสังเกตกันดีๆเนี่ยนะ ก็คือนี่เลยค่ะ สัญลักษณ์ RGB เพราะว่าตัว Mouse Mat นะคะ ที่อยู่ในซีรีส์ หนึ่งสามสามเจ็ด ของ Sharkoon เนี่ย จริงๆเขามีวางขายอยู่แล้วนะคะ วัสดุจะเป็น soft mat แบบนี้เหมือนกันค่ะ แต่ว่ารุ่นนั้นจะเป็นรุ่นที่ไม่มีไฟ RGB นะคะ อันนี้เขาอัปเกรดเพิ่มเติมมาให้ นี่เต็มขอบแบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังกล่อง นี่อันนี้นะคะก็จะเป็นความพิเศษของตัว mouse mat รุ่นนี้เนี่ยแหละที่เห็นว่าโหมันดูเยอะไปหมดเลยนะ เต็มกล่องไปหมดเลย อันนี้เป็นเพราะว่าพี่แกใส่มาหลายภาษานิดนึงนะคะ ถ้าจะเอาที่เราอ่านออกเนี่ยก็นี่มีภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเมย์ว่าเราไปดูที่ตัว mouse mat กันเลยค่ะ ภายในกล่องก็จะมีนี่เลยค่ะ เป็น user manual นะคะ ที่สามารถใช้งานได้ง่าย ๆ ค่ะ ใครที่ซื้อไปนะ คุณสามารถเปิดอ่านดูแล้วก็ทำตามสิ่งที่เขาบอกได้เลย บอกเอาไว้เนี่ยค่อนข้างละเอียดนะคะ ทั้งเรื่องของการปรับสีไฟอะไรต่างๆ ค่ะ แล้วก็พระเอกของเรา Gaming Mouse Mat ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ มันไม่ได้มาแบบเปลือยๆแบบนี้นะ มันจะมาพร้อมกับกล่องกันกระแทกสีขาวแบบนี้อีกทีนึงค่ะ คือจริงๆด้วยความที่ตัวนี้นะคะ มันก็เป็น soft mat เรื่องของการกระแทกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่มีอะนะ แต่ว่าเขาก็ใส่มาให้นี่เพื่อความปลอดภัยแล้วก็รักษารูปทรงของตัว mouse mat เนี่ยแหละค่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะกันที่ตัว mouse mat กันเลย และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า Gaming Mouse Mat ตัวนี้ค่ะ มาในโทนสีดำแบบนี้นะคะ ขนาดของมันค่ะ ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้ามิลลิเมตรส่วนความกว้างนะคะจะอยู่ที่ ส องร้อยเจ็ดสิบเก้า มิลลิเมตรค่ะ ความหนาจะอยู่ที่ประมาณ สาม มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งพื้นผิวที่เขาใช้ค่ะ ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นตัวยางแบบนี้เลยนะ ช่วยให้มันยึดเกาะค่ะ เวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยนะ ไม่ต้องกลัวว่าตัว mouse mat เนี่ยมันจะเลื่อนนะคะ นี่หนึบมากนะคะ บอกเลย ส่วนด้านบนค่ะ เขาก็จะใช้เป็นผ้าแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเรามองเข้ามาเนี่ย เราจะเห็นว่าเฮ้ย มันเป็นตัวผิวเรียบลื่นนะคะ เหมือนกับตัวเมาส์นะคะ ที่มันเป็นสาย speed แต่พอเราลองจับดูเนี่ยนะ มันจะมีความสากนิดๆนะคะ ก็เหมือนกับเป็นตัว Gaming Mouse Mat สำหรับสาย Control เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยตัว Gaming Mouse Mat ตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็ใช้ได้ทั้งสองสายเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นสาย speed หรือว่าสาย Control ค่ะ ส่วนด้านข้างของเขานะคะ ก็จะมีการเดินเป็นเส้นด้ายสีดำแบบนี้ แล้วก็ตัดสลับด้วยสีเทาแบบนี้ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยแหละนะที่เขามีการซ่อนไฟ RGB เอาไว้ค่ะ นี่ยาวปืดมาแบบนี้เลยนะคะ จนสุดทุกฝั่งแบบนี้เลย ส่วนด้านบนค่ะ ก็จะมาพร้อมกับตัว control นะคะ ซึ่งวัสดุที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นพลาสติกสีดำค่ะ ด้านหน้านะคะ มีการสลักโลโก้ Sharkoon มาไว้ด้วยนี่ ส่วนความหนาของมันนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เก้า มิลลิเมตรเท่านั้นเองค่ะ ก็จะมาพร้อมกับตัวเก็บสายเมาส์นะคะ นี่เพื่อจะช่วยให้เราเนี่ยนะสามารถใช้งานเมาส์มีสายได้สะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีปุ่ม control มาให้ค่ะ ปุ่มนี้ปุ่มเดียวสามารถ control ได้นะคะ ทั้งเรื่องของสีไฟแล้วก็เอฟเฟกต์สีไฟด้วยค่ะ ส่วนตัวสายที่เขาให้มาค่ะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรนะคะ ส่วนวัสดุของตัวสายค่ะ เขาก็จะใช้เป็นสายถักสีดำแบบนี้นะ แล้วก็มีตัว choke มาให้ด้วยสำหรับป้องกันสัญญาณรบกวนค่ะ พอร์ตเชื่อมต่อนะคะ ให้มาเป็นพอร์ต ยู เอส บี สีทองแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วก็มีโลโก้ Sharkoon อยู่ตรงบริเวณนี้ด้วย และสำหรับน้ำหนักของเจ้า mouse mat ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็เรื่องของการใช้งานเนี่ยนะ บอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆ เดี๋ยวเราลองมาเสียบดูกันเลยค่ะ อ่ะหลังจากที่เราเสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ตัว mouse mat มันก็จะโชว์สีขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นสี default นะคะที่เขาเซตมาให้ค่ะ ซึ่งตัว Gaming Mouse Mat ตัวนี้นะคะ มันจะสามารถเลือกได้ทั้งหมด เจ็ด สี แล้วก็โหมดสีเนี่ยเลือกได้ สาม โหมดค่ะ ทีนี้เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยนะสามารถที่จะเห็นสีไฟของมันได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น วันนี้เมย์ขออนุญาตปิดไฟแล้วกันนะ นี่ก็ดูมือดำๆกันไปนะคะ ไปโฟกัสที่ตรงนี้แทนละกันค่ะ แล้วก็อย่างที่เมย์บอกไปนะคะว่าการ control ของเขาเนี่ยเราจะใช้ที่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเท่านั้นค่ะ อ่า อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มการใช้งานกันเลยนะคะ สำหรับโหมดแรกค่ะ มันจะเป็นโหมดขึ้นค้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นค้างที่สีเดียวค่ะ วิธีการเปลี่ยนสีนะคะ เพื่อนๆกดหนึ่งครั้ง มันจะเป็นการเปลี่ยนสีไปแบบนี้ อ่า มันก็จะไล่แล้วนะ เขียวแล้วก็จะมาแดงค่ะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีเหลือง สีฟ้านะคะ สีม่วง สีขาว แล้วก็กลับมาที่สีเขียวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้ถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากจะลดนะคะ ลดความสว่างของสีมาลงอีกนิดนึง คุณกดค้างเอาไว้ค่ะ แบบนี้ จะสังเกตได้ว่าสีไฟ RGB มันจะค่อยๆบางลงนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวกดให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ประมาณนี้นะคะ ความสว่างของมันจะเริ่มลดลงแล้ว ทีนี้ค่ะ ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะเปลี่ยนโหมดนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดสองครั้งค่ะ ติดกันแบบนี้ มันจะเปลี่ยนจากโหมดขึ้นค้างมาเป็นโหมดหายใจหรือว่าโหมด breathing ทันทีนะคะ ก็จะค่อยๆสว่างแล้วก็มืดไป ซึ่งตัวโหมดนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คุณก็แค่กดไปทีละหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ สีมันก็จะวนไปให้เรื่อยๆนะ อย่างเราบอกว่าเราอยากได้สีน้ำเงินในโหมด breathing นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พอเราอยากจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนโหมดอีกรอบนึงมาเข้าโหมดที่สามค่ะ ก็กดซ้ำลงไปสองครั้งแบบนี้ อันนี้เนี่ยมันจะชื่อว่าโหมด RGB Color Cycle นะคะ ก็คือจะแรนดอมสีวนไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาในการเปลี่ยนสีเนี่ยนานนิดนึงนะ เห็นไหมเนี่ยมันจะค่อยๆเปลี่ยนแล้ว จากตอนแรกมันเป็นสีฟ้า มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีม่วงแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วถ้าเราอยู่ในโหมดนี้นะคะ แต่ว่าเฮ้ยเราเกิดเปลี่ยนใจว่าฉันอยากจะได้ค้างอยู่แค่สีใดสีหนึ่งอย่างเช่นไม่บอกว่าอ่ะไม่อยากค้างที่สีชมพู คุณกดซ้ำไปหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ มันจะหยุดหมุนนะ แล้วก็จะขึ้นค้างที่สีชมพูสีเดียวแบบนี้ค่ะ อ่า แต่ถ้าอยากได้อีตัว cycle กลับมาอีกรอบ คุณก็กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ง่ายๆแค่นี้เลย เนี่ยมันก็จะกลับมาทำงานเป็นโหมด cycle อีกรอบหนึ่ง นี่ แล้วก็ถ้าเรากดย้ำลงไปสองครั้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันจะเข้าโหมดที่สี่ ก็คือการปิดไฟไปนั่นเองค่ะ แบบนี้ อ่า อยากจะเปิดอีกรอบนะคะ คุณก็กดซ้ำอีกสองครั้งค่ะ คือลักษณะการใช้งานของเขานะคะ เอาง่ายๆว่ามันจะเป็นการไล่โหมดแล้วก็ไล่สีไปเรื่อยๆ การกดสองครั้งเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนโหมด แล้วก็การกดครั้งเดียวนะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนสี ถ้าคุณกดค้างยาวๆเนี่ยนะ จะเป็นการลดความสว่างของมันลงค่ะอ่ะทีนี้ค่ะ พอเราลองมาเปิดไฟดูนะ เพื่อนๆก็ลองเทียบความสว่างดูแล้วกันค่ะ ว่าเฮ้ยปิดกับเปิดไฟเนี่ยมันต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะ แต่ถ้าถามเมย์นะเมย์ว่ามันก็สว่างในระดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับตัวสีไฟ RGB เขาค่ะ ยังสามารถที่จะเห็นไฟ RGB ได้อย่างชัดเจนอยู่นะ เดี๋ยวลองไล่ให้ดูกันอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ทริคในการใช้งานเจ้า Mouse Mat ตัวนี้เนี่ยเมย์บอกเลยว่ามันง่ายมาก มันมีอยู่แค่นิดเดียวเอง คือขั้นตอนแรกนะ คุณเลือกโหมดมันก่อนนะคะ คุณ double click สองครั้งเนี่ย มันจะเป็นการเปลี่ยนโหมดและ แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะคะ ด้วยการที่กดแค่หนึ่งครั้งนี่เพื่อเลือกสีที่คุณต้องการง่ายๆเท่านั้นเองค่ะ หรือว่าถ้าคุณอยากจะแบบว่าลดความสว่างของสีลงนะคะ คุณก็กดค้างไว้แบบนี้ นี่ เนี่ยแหละ อันนี้คือ trick มันมีง่ายๆแค่นี้เท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็ย้ำให้ดูอีกรอบนึงค่ะ ทีนี้มาสรุปกันสำหรับเจ้า Gaming Mouse Mat ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันเป็น Gaming Mouse Mat ที่ยังให้เราได้ในเรื่องของ Feeling นะคะ ในการเล่นแบบตัว Soft Mat แต่ว่ามีความสวยงามของไฟ RGB แล้วก็ สามารถที่จะม้วนได้แบบนี้ด้วย เออ พกพาไปไหนมาไหนนะ ก็ไม่ต้องพกกระดานแข็งๆไปแล้ว คุณจะพับเก็บม้วนเก็บอะไรก็ค่อนข้างที่จะสะดวกเลยละค่ะ ส่วนเรื่องราคาค่าตัวของเขานะคะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีราคาอย่างเป็นทางการในบ้านเรานะ เท่าที่เมย์ไปสืบๆมาให้เนี่ยนะ ราคาเมืองนอกค่ะ เอ็ม เอส อาร์ พี เนี่ยจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ยูโรนะคะ ไปคำนวณกันเอาเองว่าเท่ากับกี่บาท แต่ห้ามเอาไปใช้อ้างอิงใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรามีการนำของเข้ามาเนี่ย มันก็จะต้องผ่าน โอ้โห กระบวนการอีกหลายอย่างนะคะ ก็อาจจะมีราคาเปลี่ยนแปลงจากนี้นิดหน่อยนะคะ ถ้าจะเอาให้ชัวร์นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจค่ะ สามารถสอบถามเข้าไปได้ที่เพจ Sharkoon Thailand นะคะ หรือไม่ก็เพจ วาย ซี Service ค่ะ เขาก็ยินดีตอบคำถามของเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ Sharkoon ที่ส่งตัว mouse mat ตัวนี้มาให้เรารีวิวกัน ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ เทปหน้าค่ะ เมย์จะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ